ก็วันนี้เรามาวัดถ้ำเขาปูนนะครับ วัดนี้เนี่ยเขาเชื่อกันว่าตอนที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยท่านได้เสด็จหนีจากพระนคร ก็ลงมาที่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ได้มาพำนักในช่วงสถานที่แรกนั่นคือวัดถ้ำเขาปูน แล้วบริเวณถ้ำบนเขาเนี่ยก็จะมีคนแก่และเด็กอยู่เยอะแยะมากมาย และบนทางบนถ้ำเนี่ยจะมีตาน้ำซึ่ง ตาน้ำข้างบนจะถูกไหลลงมาสู่บ่อน้ำข้างล่าง ตรงนี้จะถือว่าเป็นทางบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับของวัดถ้ำเขาปูน ซึ่งเขาเชื่อกันว่ามีพญานาคสีขาวกับพญานาคสีเขียว ปกปักรักษาและทุกวันนี้เนี่ยถ้าเกิดมีการปลุกเสกพระก็จะมีการเห็นพญานาคปรากฏขึ้นมาครับ สวยมากค่ะ แอบเหนื่อยนิดนึง วันนี้เรามาดู พระ ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินสร้างไว้ที่ถ้ำเขาปูน เป็นพระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์ คือ อยากให้มาไหว้ คนที่คิดว่า ชอบสายมูตามรอยพระเจ้าตากสิน อย่ามาแค่วัดเขาขุนพนม วัดถ้ำเขาปูนเนี่ย เป็นอีกหนึ่งสถานสักการะ ที่คุณควรจะมานะคะ สวยงาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตาม Subscribe นะครับ ในช่องของกูรูเอมมี่ Channel นะครับ หรือใน Facebook นะครับ พิมพ์คำว่า เอมมี่เทพนิมิตนะครับ โหระเวสศรีธนนชัย หรือ I ทับ I T H A B B นะครับ T O N G N U E A S U K สุขนะครับ ก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับ เรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับ เรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับ มีครบจบที่เราครับ